ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับนาเติ้ลนะครับ KD Fishing นะครับวันนี้ก็ เปลี่ยนนะครับจากแนว หาปลาตกปลานะครับวันนี้มาเป็น ดักหนูนะครับดักหนู เดี๋ยวนี้จะพา พี่นาทุกท่านนะครับ มาดักหนูนะครับ มาดักหนูนะครับ ดักหนูตามแนวป่านะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะ มีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไป นะครับ รับชมกันเลยนะครับว่า วันนี้เราจะ ไปดักตรงไหนกันนะครับ วันนี้เรากับดักเราไม่เยอะนะครับกับดักเรามีแค่ประมาณ 7-8 หลังนะครับ มีทั้งกรงและกับดัก วงเดือนนะครับ นี่นะครับ แนวป่านะครับ แนวป่านะครับ ที่เรา จะมาดักกันนะครับ นะครับ ครับผมเดี๋ยวรับ นะครับวันนี้เปลี่ยนจากการตกปลามาเป็นการหาหนูนะครับในป่า นะครับ วันนี้เราไปดูนะครับว่าเราจะไปหาหนู จะเจอไหมวันนี้นะครับ นะครับวันนี้ดูที่ดิประมาณไหน นะครับคอยลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะดักตรง รอยที่มันมาหากินนะครับ นะครับ
ทั้งหมดมาดูมันออกมาจากนู่น
นี่นะครับดูทางมันนะครับ เดี๋ยวอันแรกเราจะเป็นกับดักวงเดือนนะครับ ระวังนิ้วหายนะครับ บอกแล้วนิ้วหายนะครับ ระวังนิ้วหายนะครับ
เป็นตาย่านเหรอครับนี่ ไม่ย่าน
<laughs>
แรก
นะครับหลังแรกนะครับ มัดกับกอหญ้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ มาลุ้นผลงานกันครับหลังแรก นะครับไปทางไหนต่อครับ นะครับ ไปนะครับมาอีกที่หนึ่งนะครับ ไปดูกันนะครับ นะครับหลังที่สองครับหลังที่สอง
นี่มาตอนเช้า ตรงที่ถูกน้องใหญ่
ที่ได้นะ เฮ้ยมันมาจากไหนวะ
นี่ลอย
นี่หลังที่สามครับดักเป็นกรงครับกรง ต้องลุ้นครับพรุ่งนี้เช้านะครับ เป็นทาง นะครับมันมาจากป่าข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันนะครับว่า จะมีตัวหรือเปล่า นี่แหละครับมันจะหมานกันตรงนี้แหละ นี่แหละครับมันจะหมานกันตรงนี้ดูนะครับ
ไปอีกไปอีก
มันมินมินดิ
พอบ่ หลายเกินบ่นี่
หลายเกินเนาะ
ก็ปรับไปบ่เป็นหยังดอกปรับ ไปเดี๋ยว
นี่นะครับ มันจะหมานนะครับอันนี้นะครับพรุ่งนี้เช้า เพราะมันเล่นมือคนดักไปแล้วหนึ่งทีนะครับเมื่อกี้นี้
ลอยมาเล่นหมดเลยเนี่ย
นะครับเรามาดูดักอันต่อไปนะครับ วันหลังต้องหาไข่เน่ามาดักพังพร
ใจไข่เน่า
นี่นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ดักหนูยามเย็นนะครับ นะครับหลังที่สี่ครับ สี่หรือสามมันเนี่ย สี่ดิ ถ้าหนูใหญ่อะติดแต่ถ้าหนูเล็กอะไม่น่า
ใช่
นี่น่ะ
ถ้าหนูเล็กมันคงกินข้าวโพดหมด
ผมได้ใช้ที่สามไหม
นี่ครับหลังที่สี่นะครับ
ตรงนี้บ่หมูป่าอะไรบ่นี่
เนี่ยพังพร
นี่นะ
บ่นี่ไหม ตรงนี้ไหม
ไอ้ดักกงมันต้องเอาไอ้นั่นขี้ใต้ แบบกลิ่นหอมๆ
อันนี้ก็ได้ไอ้คนบ้านเราเรียกว่าอะไรวะฝรั่งครับฝรั่งจุกอะ
แต่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่เอาอะไรนะปรับยาปรับผ้านุ่ม
อะไรหมู
ยาปรับผ้านุ่มดาวนี่อ่ะ
มาทำอะไร
ทำเหยื่อเนี่ย เข้าดีด้วย
ได้เหรอ
มันหอมดิ
มันหอมกลิ่นมันแรงหนูเข้าอย่างไวเลย นี่ครับหลังที่ห้านะครับเป็นกรงนะครับ นี่นะครับริมรั้ว หนูนี่ก็แปลกนะข้างในป่าข้าวโพดนี่ มีให้กินให้เยอะไม่ยอมกินนะชอบเข้ามาเนี่ยที่โล่งๆข้างใน มันเลาะ
เที่ยว
นี่ครับหลังที่6นะครับวันนี้มาลุ้นกัน ตอนหัวค่ำเราจะมาลักดูนะครับ
เอายัง
ไปยัง
ดัก แม่นล้างมือกี่บ่เนี่ย
อย่างไรกัน
เออนั่นแหละ
มีดก็คมจัดเลย
อือ
นี่สวยเนี่ย
นี่นะ
มันนี่คูออกเบิดนี่
นั่นหลุดหมด
ส่วน ผมก็ยานคือกันดิ
นี่หลังที่7นะครับเราลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะมีตัวหรือเปล่า นี่นะครับ มาดักอันนี้ในป่านะครับบรรยากาศในป่านะครับอันนี้ บรรยากาศในป่านะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับมีตัวหรือเปล่านะครับหนูป่า นี่อาจจะได้เป็ดนะครับตรงนี้ เป็ดติดกรงนะครับเพราะเป็ดหลุดมา2ตัวนะครับจังหวะนี้
ตั้งพอแล้ว
ครับผมเดี๋ยวนะครับตอนนี้ เวลาประมาณกี่ทุ่มนะตอนนี้นะประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง นะครับ เดี๋ยวตอนนี้พอดีเมื่อกี้เดินดูมา 5-6 อันแล้วนะครับ อันนี้มาอันสุดท้ายนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้มันไม่ได้แล้วประมาณ 6-7 ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าอันสุดท้ายจะมีลุ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกับเซียนตั้มนะครับเซียนตั้มนะครับ นี่นะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ นี่นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเซียนตั้มเอามาดูครับตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ใหญ่อยู่ครับ
เรียบร้อยครับ
ไซส์กลาง
นี่คือไซส์ไหนลองเทียบแขนหน่อยครับเป็นไงบ้าง <coughs> โอ้ได้อยู่ครับผม โอเคครับสวยงามครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันต่อครับว่า จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ครับผมเดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ครับนี่นะครับ ไซส์สวยนะครับไซส์สวย นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เช้าต่อนะครับมาลุ้นกันนะครับผม ครับสวัสดีนะครับสวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงนะครับวันนี้ นะครับเราก็มา เก็บกับดักหนูนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับหนาวมากนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว เราจะพาไปดูนะครับว่า กับดัก ที่เราวางไว้เมื่อวานนะครับ จะได้ลุ้นหรือเปล่า อันนี้เซียนตั้มกำลังไปดูมาแล้วหนึ่งหลัง ไม่น่าจะมีตัว นะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ นี่นะครับอันที่สองนะครับก็ ยังแห้วอยู่นะครับสองอันละ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ เช้าๆนะครับ อากาศก็หนาวๆ มีตัวหรือเปล่า
โน่ยแบบนั้น
แสดงว่าหนูไม่มีตัว มาดูดิ ตามไปดูฝั่งในข้างในครับ โดนไหม นะครับเซียนตั้มบอกด้านในนะครับด้านในบอก ข้าวโพดหายนะครับสงสัยตั้งไว้ แข็งจัดนะครับ หนูฉลาดครับ กงก็ เงียบนะครับเงียบ ต้องลุ้นนะครับว่าตอนเช้าเราจะ แห้วหรือว่าจะได้ตัวนะครับ นี่ครับอันที่สี่ครับก็ยังเงียบอยู่ ที่สี่ที่ห้าแล้ว หนูโซนนี้จะหมดตัวนะครับ สงสัยต้องพาไป ดัก ไล่ ด้านนอกแล้ว อย่าบอกนะ ว่าเมื่อกี้นี้ ลืมกดวิดีโอ ลืมกด เดี๋ยวเราไปดู อันข้างนอกนะครับ อันนี้เซนตั้มนำไปดูก่อนแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เพิ่มทางก็จะรกๆหน่อย นะครับเซนตั้มครับโดนนะครับ คือ ท้องขาวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับได้1แต้มนะครับ2แต้มแล้ว เช้านี้นะครับ ท้องขาว
เราไม่เหมือนท้องเขา
ได้อยู่
นะ
หลังสุดท้ายนะครับหลังเมื่อคืนนะครับที่ได้ตัว โอ้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับลุ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่โดน นี่นะครับหลังสุดท้ายนะครับ ที่เราได้กันเมื่อคืนนะครับนี่นะครับ สงสัยหนูจะหมดตัวแล้วครับตรงนี้ เช้านี้ครับ สรุปแต้มเช้านี้ก็ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ จะได้หนู ท้องขาวนะครับหนึ่งตัวนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับนี่นะครับ เนื้ออีกตัวนึงจะเป็น ลูกหนูพุกนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลย ครับ นะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ได้2แต้มนะครับ เมื่อคืนก็ได้แต้มหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่ครับผมกับนะครับ เดี๋ยวเซนตั้มครับเซนตั้มมาปิดคลิปนะครับเดี๋ยวปิดไฟหน่อย นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้2แต้มเมื่อวานอีก1แต้มมันก็รวมเป็น3แต้มนะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับ2แต้มนี่ครับ2แต้ม เช้านะครับเมื่อคืนแต้มใหญ่แต้มหนึ่งนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องนะครับ KD Fishing นะครับ and Lifestyle นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ เราจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ